น่อย
ครับผมสวัสดีครับผมเป๊ปซี่ ส.จารุวรรณครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศรีสะเกษอยู่ส.จารุวรรณครับ
อยู่ที่ก็อยู่ที่ศรีสะเกษนะเนาะแล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
ครับผม พี่เพชรกิตติพวกพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ที่นั่นช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง174ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
63 62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่องครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอ เพชรบางแสนนะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยัง
ก็ดูศึกษามากครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ฝีมือครับผม
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ดูบนเวทีครับไปเรื่อยๆครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
กลางปีน้อยพีเคครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับผม
พลาดแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
132ครับ
132วันนี้ต่อย134เนาะ
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
น่าจะ
ผ่านเรียบร้อย
ครับผมผ่าน
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
พร้อมครับผม
เอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมคุม2 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็70-80ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
วันนี้คู่เอกช่วงสองด้วย
ครับ
โชคดีครับ